สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแยกหน่อบอนสีชมพูทวีปแบบบ้านๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมาก โดยเราจะสังเกตว่าบอนสีต้นนี้เป็นชมพูทวีปที่มีลักษณะโผล่ออกมาเป็นสองต้นอย่างนี้ นั่นก็คือหน่อของเขานั่นเองครับ แต่เราทิ้งหน่อของเขาเนี่ย ให้มันโผล่ขึ้นมาแล้วก็เลี้ยงจนมันโตเท่าต้นแม่แล้ว นี่ฝั่งขวาเป็นต้นแม่ฝั่งซ้ายเป็นต้นหน่อนะครับ เดี๋ยวเราทีนี้เราจะถอดกระถางดูก่อนนะครับ ให้ดูว่าใต้ดินเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไง ต้นนี้เป็นไม้จอมนะครับ ผ่ามา สามสี่ มีดแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะถอดกระถางออกมาก่อนนะครับ นี่เราถอดกระถางออกมาแล้ว รากค่อนข้างเดินดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมใช้ดินเป็นลักษณะของใบก้ามปูล้วนๆเลย ผสมดินเก่านิดหน่อยครับ มันจะทำให้ดินนะค่อนข้างโปร่งแล้วรากก็เดินดีนะครับ ทำให้แบบต้นไม้ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็โตไว เดี๋ยวเราล้างมาดูหัวกันครับ โอ้โห หัวค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ดู คือต้นนี้เพิ่ง เพิ่งผ่าหัวไปได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนเอง แต่ว่าเขาสร้างหัวเร็วมาก เพราะว่าเขาเป็นไม้จอม เท่าที่สังเกตนะครับ ไม้จอมเนี่ย ยิ่งผ่าหลายๆมีดเนี่ย หัวเขาจะยิ่งสร้างเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ อันนี้เราก็ได้ต้นหน่อแล้วก็ต้นแม่นะครับ เดี๋ยวเราจะแยกเขาออกจากกัน ก็คือผมจะแยกแบบบ้านๆเลย ก็คือเอาใบมีดโกนเนี่ยนะครับ ตัดแยกเขาออกจากกัน แล้วก็สามารถนำไปปลูกได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องทาอะไรเลย เพราะว่าเท่าที่ลองทำมานะครับ เราก็ไม่ ไม่จำเป็นครับ ว่าเราจะต้องทาปูนหรืออะไร คือทาก็ดีครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเท่าที่ทำมาหลายสิบหลายร้อยต้นเนี่ยก็ไม่ตายสักต้นครับ แทบจะไม่มีผลเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะตัดแยกเขาออกจากกันครับ แล้วก็สามารถนำไปปลูกได้เลย หรือบางคนเขาก็อาจจะอยากนำไปล่อรากแช่ในน้ำก่อนก็ได้ แต่อันนี้ผมจะปลูกเลยนะครับ เดี๋ยวก็ขออนุญาตตัดสองส่วนนี้แยกออกจากกันนะครับ สองต้นนี้ อาจจะไม่มีมือถ่ายอ่า ตอนนี้เราก็ตัดเขาแยกออกจากกันแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นสองต้นง่ายๆครับ นี่คือต้นหน่อของเขา เห็นไหมครับ สามารถนำไปลงปลูกได้เลย กลายเป็นต้นใหม่ได้เลยนะครับ รอหัวเขาโตก็สามารถพาขยายพันธุ์ได้อีก แล้วก็อันนี้เป็นต้นแม่ครับ หัวค่อนข้างใหญ่มาก เดี๋ยวเราก็จะผ่าหัวไปเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดหัวเขาไปนะครับ ทำการ ขยายพันธุ์ แล้วก็เอาต้นแม่เนี่ยปลูกไว้ที่เดิมนะครับ ต้นจอม จอมต้นนี้นี่ให้ลูกมาหลายต้นมากๆครับ ถ้าใครอยากได้ลูกชมพูทวีปราคาถูกๆก็ไปติดตามได้นะครับ ที่เพจ บอนสีโบ๊ะบะครับ มีลิงก์แปะไว้ที่หน้าช่องแล้วนะครับ สามารถไปติดตามได้ เดี๋ยวเราจะตัดหัวเขาออกครับ คือเวลาตัดก็พยายามให้มีรากเขาอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาไปปลูกเนี่ยเขาจะรากเขาจะสามารถ เดินต่อได้โดยที่ไม้ไม่ชะงักมากครับ แต่ต้องอบด้วยนะครับ ไม้ที่เราเพิ่งตัดเพิ่งผ่าเพิ่งรื้อดินออกมาใหม่ๆเนี่ย ควรควรจะอบเข้าตู้อบหรือว่ามัดถุงพลาสติกไว้ครับ เพราะจะทำให้ฟื้นตัวเร็วครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามเพจบอนสีโบ๊ะบ้านะครับ ศูนย์รวมบอนสีราคาถูกสุดในตลาด ให้ทุกท่านนำไปขายต่อทำกำไรสร้างรายได้ต่อได้แน่นอนครับ สวัสดีครับ